โอเคครับผมก็อ่าฮะอ่ะชิบหายฮาโลวีนเกิดเหรอ โอเคก็ผมก็กล่าวสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดี เอ ฟ ซี ทุกท่านกันด้วยนะเออมึงไปตีฮาโลวีนกันดีกว่าเฮ้ยก่อนจะไปตีฮาโลวีนฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เออ โอเคให้กดติดตามให้ผมด้วยนะ
เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ Resix Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate แปดถึงสิบ กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ ร้านนี้เลย Resix Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
บินมาแล้วถึงแล้วฮะเกาะฮาโลวีนเออมาแล้วไป set spawn กันก่อนโอ้ยชิบหายตกน้ำกระโดดไม่ได้ไอ้ชิบหายกูตายน้ำเออขึ้นมาได้พอดี set spawn ก่อนเนี้ยเออเรียบร้อย แปะไปไต่ฮาโลวีนกันเลยฮะเดี๋ยวขอดู candy ก่อนว่ามีเท่าไหร่แล้ววะเออสามร้อยเก้าสิบเจ็ดยึดแค่เอ้ยอีกประมาณร้อยกว่าผมก็จะแลกตะเกียงเลยนี่หว่าเฮ้ยวันนี้เอาให้แลกตะเกียงได้เลยดีกว่าเออมาฮาโลวีนขอแบบขอสักเก้าสิบเก้าอันได้ไหมเออเอาเยอะๆเลยเออหรือว่ามันก็ drop ของมาเลยนะฮะไม่อยากแลก drop มาเลย เอาล่ะได้เวลาลุมสกรรมไม่บอสหัวฟักทองนี่มึงเปิดฮาคิราชันไปเลย stun มันไปฮะ ป่าเขียวเข้าไปประแห้ง กระชั่วเข้าไปเอาที่หายหายไปไหนแล้ววะ ต่อยเข้าไปฮะเฮ้ย เพื่อนกูยังไม่มากันเลยมากันไม่กี่คนเองไม่เงยแล้วเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยอุ้ยชิบหายโดนมันวิ่งมาทุบ ถอยก่อนนะ ไอ้บอสตอนนี้แม่งตีโคตรแรงเลยแม่งเฮ้ยมึงเปิดฮาคิราชัน stun มันไปฮะนี่เป็นยังไงล่ะอืมต่อยเข้าไปฮะพัว เอาเอากูตายเหรอเฮ้ยกูโดนอะไรตายวะกูมองไม่ทันแม่งเอ้ยมีสักครั้งไหมที่กูจะไม่ตายเดี๋ยวมาตีบอสฮาโลวีนนะแม่งเอ้ยกูตายตลอดเลย กลับมาอีกรอบครับผมเอออุ้ยกูโดนอะไรเนี่ยไอ้ยชิบหายเลยเหลือหมื่นกว่าแม่งเอ้ยบอสตีโคตรแรงเลยโอ้โหปลาเขียวดูดเลือดเข้าไปฮะกระชวกดูดเลือดอุ้ยโดนมันทุบอีกแล้วต่อยเข้าไปเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเอ้า กูตายอีกแล้วกูเพิ่งมาไม่ถึงยี่สิบวิกูเดี้ยงแล้ว อะไรวะ ตีมาโคตรนานแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเพิ่งจะครึ่งหลอดเองไอ้ชิบหายป่าเขียวเข้าไปฮีนี่เป็นยังไงล่ะมึง อยู่ไหนวะต่อยเข้าไปมั่วเลยชั่วกระชวกใช่แม่งเลยอุ้ยอุ้ยชิบหายโดนมันปั่นมาหาขี้แตกเลยแม่งเอ้ยป่าเขียวเข้าไปฮะเจ็บเจ็บไปดิต่อยเข้าไปอุ้ยอุ้ยชิบหายกูโดนอะไรนี่อุ้ยกูจะตายไหมนะวัยรุ่นเออกูแตกไอ้ชิบหายคนมีตั้งเยอะตั้งแยะมาเลงกูเฮ้ยมึงคิดอะไรกับกูหรือเปล่าเดี๋ยวเฮ้ย จะตายแล้วเหรอกระซวกไปหนึ่งทีต้องเป็นยังไงล่ะมึงเออเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นค้อนดีกว่านะค้อน limited เผื่อของ limited มันจะ drop อย่างเงี้ยเออผมขาดแค่ผ้าคลุมนะที่ยังไม่ได้อ่ะเออมาผ้าคลุมมันต้อง drop มันแหละเปิดฮาคิราชันไปฮะนี่หมุนติ้วทุบเข้าไปนี่เจ็บๆไปดิต่อยเข้าไปด้วยฮะหมัดปืนกลยางยืด เป็นยังไงโอ้โหแม่งเฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียวก็ตายยากจริงนะทุบเข้าไปฮะตีธรรมดาแม่งเลยชัวพัวเออแตกเฮ้ยแบกเออของไม่ drop อีกแล้วอะไรมา อยากได้ผ้าคลุมมาวัยรุ่นโอ้โห อย่างมา ไอ้ผมไม่ได้เหลือแค่ผ้าคลุมได้หว่าผมเหลือตะเกียงด้วยตะเกียงผมก็ยังไม่ได้ แม่งเอ้ยกูต้องเก็บ candy แลกอีกแล้วเออไอสัตว์เอ้ยตีจากบอสไม่ drop เก็บแลกเอาก็ได้ปะ ตอนนี้มี candy เท่าไหร่แล้วมาเออว่าจะแลกตะเกียงซะหน่อยวันนี้น่าจะมีสี่ร้อยกว่าแล้วนะครับผมว่าเออสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดว่ะเฮ้ย อีกห้าสิบก็แลกตะเกียงได้แล้ว มาที่เกาะเริ่มต้นกันบ้างฮะโอ้ชิบหายมังกรใส่เดียวกันเยอะโอ้โหไปช่างมันเถอะเรามาดูผลปีศาจกันบ้างฮะว่าผลอะไรขายเออวันนี้แบบอยากเสียตังค์อะนะมาดูซิว่าผลอะไรขายวะเอออยากเล่นผลอะไรดีอะผลแสงไหม ไม่เอาดีกว่าฟินิก เอ้ยฟินิกเอออยากได้ฟินิกอยู่พอดีซื้อเลยละกัน แม่งเอ้ย Robux ไม่พอเออต้องเติมร้านนี้ครับผมลีซิกช็อป นิสาเด้ตื่นเช้ามาผมก็หาเรื่องเสียตังค์แต่เช้าเลยเออผลฟีนิกซ์นะครับราคาสองร้อยแปดสิบบาทไม่แพงมากนะครับผมถ้าเติมเองบอกเลยว่าแพงกว่านี้เยอะเออเราก็พิมพ์ชื่อไปเลยครับโอเคเดี๋ยวเข้าเกมเลยดีกว่า กำลังโหลดมาแล้วฮะเฮ้ยกูเข้ามาแล้วต้องกลับมาที่โลกหนึ่งก่อนนะครับทุกคนเออนี่ไงพ่อค้าอยู่นี่ไงพ่อค้าอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ในร้านค้าเองเออเฮ้ยเขากำลัง give ผลปีศาจให้เราแน่เลยเออเออกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแม่งเอ้ยเสียเงินแต่เช้าเลยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไงเออกูจะได้เสียเงินไปเรื่อยๆถุยไอ้ชิบหายนี่ได้มาแล้วฮะเออฟีนิกซ์เอ้ยไหน กูดูในร้านค้าสิเออเราต้องเอาออกมาใช้เลยนะฮะแล้วก็เอาไปตบคนตบคนในโลกเก่านี่แหละ <laughs> ใช้ไป มาได้มาแล้วผลฟีนิกซ์ถาวรตบไปหนึ่งที skill C บ้างเฮ้ยอย่างสวยอย่างอลังการเย็ดเข้เฮ้เป็นผลที่ผมชอบผลหนึ่งเลยนะแบบมันฮิวตัวเองได้ด้วยอ่ะเออรหัสหลักผมก็ใช้อยู่อ่ะเออแต่เปลี่ยนไปใช้ผลยางแล้วฮิวให้แม่สาวน้อยคนนี้กันเอ้เผื่อเขาจะแบบหลงรักผมมาถุย นี่โอ้โหอย่างสวยอ่ะเฮ้ยกูเห่อของใหม่เกินไปแล้ว โอ้โหมากองอะไรกันอยู่ตรงนี้นี่วัยรุ่นตบเข้าไปเฮ้ยขอผลเหรอ วัยรุ่นขอผล <laughs> ทุบแป้งเลยเฮ้ยมีใครอีกวะเฮ้ยเอาไอ้หมอนี่แล้วกันพุ่งเข้าไปเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยมังกรว่ะเฮ้ยมังกรมาจากไหนวะเอาค้อนไปกินแล้วกันนี่ ตอดตอดไป ตบไปทีอุ้ยชิบหายมังกรเฮ้ยมังกรมันจะเอาอ่ะเฮ้ยห้าวนะเก๋อทุบแม่งเลยเรียบร้อยตายเฮ้ยได้ค่าหัวมาด้วยว่ะเฮ้ยคนนี้เวลเยอะแน่เลยเฮ้ย พุ่งเข้าไป กูเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย ไปโลกใหม่กันดีกว่าฮะ สวัสดีลุงไม่ได้เจอกันนานเลย โอเคไปแล้วฮะโลกสองอุ้ยมาอย่างไวไม่ต้องโหลดอะไรเลย เอาเฮ้ยเบคอนกูไม่มีผมเฮ้ยไอชิบหายมึงรีบโหลดตัวละครดีว่ากูอายอะเฮ้ยเออไอชิบหายเห็นหัวโลนกูหมดแล้วเนี่ยไอสัตว์เอ้ยโอ้ยทำอะไรกันอยู่ข้าววัยรุ่นทุกคนรอเจ้าทะเลกันเหรอเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีวัยรุ่นมายืนอะไรคนเดียวดิตบแม่งเลยเฮ้ยตบทีเดียวตายเลยไอ้ผลนี้ไม่โกงเกินไปหรือเปล่าตบทีเดียวตายเย็ดเข้เฮ้ยผลนี้แม่งบั๊กอยู่แน่เลยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยผลขี้โกง อะไรวะตบทีเดียวตายแม่งโคตรแรงเลย โอเคมาสุ่มผลปีศาจกันบ้างอ่ะเผื่อแบบผล legendary มันจะออกมาให้เราได้ประดับกระเป๋าเท่ๆนะ ไปเลยผลแรกลูกพ่ออย่าทำให้พ่อผิดหวังเอ้ยแบกเอ้ย uncommon เฮ้ยอันนี้ worm ครับ worm มาผลต่อไปเลยเฮ้ยมา legendary โอ้โห common เอออันนี้ก็ worm อีกฮะอันนี้ worm เหมือนกันข่อยเอ้ยเกลือสองผลเลยมาผลที่สาม โอ้ยแลอยู่แลอยู่อืมต่อไปก็ legendary เลยลูกพ่ออย่าทำให้พ่อผิดหวังนะเออ โอ้โห common ไอ้ส้นตีนไม่เอาเอา legendary อ่ะจะเอาไปประดับกระเป๋าโอ้ มาผลสุดท้ายเออแม่งเอ้ย common ได้ผลอะไรมาโอ้ได้ผล Venom มาเฮ้ยได้อยู่เก็บใส่กระเป๋าเลยละกันนี่แน่ฮ่า รอเจ้าทะเลอยู่สักพักแล้วครับไม่มีเลยทำว่าจะไปตีไคโดซะหน่อยอะนะเอ้ยเอาเพื่อนอยู่นั่นกันหมดเลยเหรอเอ้ยเพื่อนกำลังหาออฟกันอยู่แน่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยละกัน โอเคครับมาถึงแล้วอุ้ยคนอยู่กันโคตรเยอะเลยประมาณห้าหกคนเลยนะตรงนี้นี่มาเดี๋ยวเรามาช่วยตีครับผมเฮ้ยมาง้างปีกรอเลยละกัน มาเกิดสักทีดีวะเฮ้ยว่าอะไรจะเกิดดีกูง้างจนกูปวดปีกก็ดิเออเกิดสักทีตบเข้าไปฮะ โอ้ยตายไปแล้วแต่กูไม่ได้ candy แม่งเอ้ย มารอตัวต่อไปกันเลยฮะเออไม่ยังไม่เกิดสักทีเลยเกิดสักทีดีวะเออเกิดแล้วตบเข้าไปฮะ <laughs> เอาแม่งไม่ตายเหรอตบเข้าไปทีเออเอายังไม่ตายเกิดป่าเขียวเข้าไปเอ้ยปลาโดนเต็มๆไม่ตายเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยได้มาสาม candy ว่ะเฮ้ยได้มาสาม candy ถือว่าเยอะอยู่ ตีมาก็นานแล้วฮะได้ candy มาเยอะอยู่ตอนนี้นี่ปลาดเข้าไปนี่เอ้ยได้มาแล้วสาม candy เฮ้ยวันนี้ดวงดีจังวะเอาเจ้าทะเลเกิดเฉยเลยเอ้ยไปไปตีเจ้าทะเลกันดีกว่าพักพวก อยากนั่งเรือนะซื้อเรือดีกว่า <laughs> เอาเอาเฮ้ยโดนแย่งเรือไอ้ชิบหายเดี๋ยวก่อนฮือไปด้วยเฮ้ยนายขับเลยเป็นคนขับเรือให้ผมไปเฮ้ย ไปฮะได้เวลาไปตีเจ้าทะเลแล้วเฮ้ยเฮ้ย ทางผิดผิดทางวัยรุ่นเฮ้ยเจ้าทะเลมันอยู่ทางโน้นมึงไปไหนนี่ แม่งเอ้ยไอ้หนุ่มนี่เมาแน่เลยโอ้กูบินไปก็ได้ว่ากูมีผลฟีนิกซ์แม่งอุตส่าห์อยากนั่งเรือสุดท้ายกูก็ต้องบินไป ฮิ มาถึงแล้วฮะโอ้โหสึนามิใครเนี่ยโอ้เจ้าทะเลคำรามใส่กูอีกแม่งเอ้ยสึนามิก็ต้องหลบมาเอาโจ๊กหนีไปไหนเออโอ้โหโจ๊กหนีไปดูเลยอย่างไกลโอ้ยชิโปเอ้ยมีโปด้วยว่ะแม่งเอ้ย โปช่วยตีเจ้าทะเลจะได้ตายไวๆเออเผื่อจะแบบกล่องทองดอกเงี้ยฆ่าโปแม่งเลยพุ่งเข้าไปตบเข้าไปตายไปซะเออ ตีเจ้ามาสักพักฮะแม่งเอ้ยมีวัยรุ่นมาล่าฆ่าหัวว่ะแม่งเอ้ยมาไล่ฆ่าคนอยู่หน้าตอนนี้อ่ะไม่นี่ไงหมอนี่เออกับไอ้หมอนี่สองคนเลยโอ้โหอย่างงี้ผมต้องช่วยคนที่ตีเจ้าทะเลแล้วได้เดี๋ยวกู reset ไปเอาผลยางก่อนละกันกูจะไล่ฆ่าพวกมึงเองมาสู้กับกูนี่มา ไปเปลี่ยนเป็นผลยางฮะเฮ้ยไปฆ่าไอ้พวกที่ไล่ฆ่าคนอื่นกันเฮ้ยไหนว่าผลยางอ่านี่ไงผลกำกำโอเค มึงเปิดเกียร์สี่กันเลยไปเลยฮะบังอาจรังแกคนอื่นเออต้องเจอผมหน่อยละกัน มาแล้วครับมันอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอุ้ยมันกำลังไล่ฆ่าเพื่อนกูอยู่เลยเฮ้ยไม่ได้มาเจอกูก่อนมาปาดเข้าไปเรียบร้อยหาขี้แตกลงไปข้างล่างเออเฮ้ยเอ้าหายไปไหนแล้ววะ เอ้า กูหาไม่เจออ๋อเจอแล้วอยู่นี่นี่เองแม่งเอ้ยมาอย่างนี้ต้องตามครับผม เอานิ่งทำไมล่ะครับต่อยเข้าไปเอายี่ผายของโจ๊กเออเฮ้ยอย่าโจ๊กสิโอ้โหหนีไปไหนแล้ววะเฮ้ยกลัวกูเออหนีไปสักไกลเชีย หนีอย่างเดียวเลยอ่ะวัยรุ่นฮะประชิดกูแล้วฟันเข้าไปโอ้โดนเต็มๆเลยมึงมึงต้องตายแล้วล่ะแม่งเอ้ยกูตามครับ เรียบร้อยตายอุ้ยแม่งเอ้ยหมัดไม่ถึงเหงือตะกี้ดิอะไรวะมึงต้องตายแหละฟันเข้าไปโอ้โหแม่งเอ้ยกูฟันเบ้าต่อยเข้าไปโอ้ยยังมีฮาคิสังเกตอีกไอ้ยิบหายมึงจะหนีเก่งเกินไปแล้ว แม่งเอ้ยไม่โดนจะหนีไปไหนคิดว่ามึงจะรอดเออมึงต้องตายแล้วล่ะบินตามครับอ่าเรียบร้อยตายไปซะโดนเออตายสักทีแม่งเอ้ยเฮ้ยก็กูจะฆ่าได้โคตรนานเลยตัวนี้สะใจว่ะแม่งเอ้ย มาตีโครงกระดูกกันต่อฮะตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วแม่งเอ้ยไล่ฆ่าไอ้หมอนั่นจนเลือดเจ้าทะเลมันเหลือนิดเดียวคิดเอาว่าไล่นานแค่ไหน เรียบร้อยตายเอ้ยได้ยี่สิบเก้า candy เอ้ยอย่างเยอะเลยมาดูฮะว่าจะได้กล่องอะไรกล่องทองโอ้โห tier สองอ่ะเฮ้ยได้อยู่ผลแดงอยากได้ผลแดงจะเอามาประดับกระเป๋า ไหน โอ้โหแม่เอ้ย common เอ้ยผล barrier ซะด้วยเฮ้ยมีใครได้อุ้ยมีคนไอ้หมอนี่ phoenix ว่ะเฮ้ยได้ผล phoenix แม่งเอ้ยทำไมไม่เป็นกูล่ะเนี่ยก็จะเอามาประดับกระเป๋า มาดู candy กันบ้างฮะว่าตอนนี้ผมมี candy เท่าไหร่แล้วว่าจะเอาไปแลกตะเกียงละกันเออผ้าคลุมเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนี่ไงได้มาห้าร้อยกว่าแล้วเฮ้ยไปแลกตะเกียงก่อนนะฮะเออผ้าคลุมมันตั้งราคาเท่าไหร่เจ็ดร้อยกว่าเออเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังละกันขอแลกตะเกียงก่อนเออมานี่ตะเกียงมาแลกตรงนี้เลยห้าร้อย candy เออเฮ้ยแม่งกดไปเลยเรียบร้อยฮะหมดตูดเฮ้ยกูได้มาแล้วตะเกียงไหนเอามาใส่ดูสิ ในกระเป๋า ไหนวะเครื่องประดับ อันนี้ไง limited เออมันบวกอะไรบวกห้า damage ดาบ อ่าลด damage ดาบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่าดีอยู่นะโอ้โหห้อยที่เอวครับผมไอชิบหายแต่กูหัวโล้น ไอชิบเพงไม่เอาเปลี่ยนนะครับ โอ้โหไม่เท่เลยชิบหายเห็นกูหัวโล้นเออนี่กูใส่หัวฟักทองยังเท่กว่าเยอะเลยเออป่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมฝากกดติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย